นมัสการก็ได้นะ ได้เห็นหน้าเด็ก
สวัสดีค่ะ
เลย
สวัสดี แฟนเพจทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพะเยาค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะพายเรือข้ามฟากค่ะ ไปนมัสการ ไปไหว้พระค่ะ ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของที่กวานพะเยาค่ะ
เป็นเกาะ
เป็นเป็นเป็นเหมือนเกาะนะคะ เดี๋ยวจะกลับกลับด้านให้ดู อ่า ตอนนี้เราพายเรือนะคะ ซึ่งคุณลุงพายเรือ ส่งเรามา ซึ่งจะเป็นเกาะอยู่ที่กลางแม่น้ำอ่าไม่ใช่แม่น้ำสิ เรียกว่ากวานพะเยาเนาะ ซึ่งกวานพะเยาถือว่าเป็นแอ่งน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับทะเลสาบค่ะ ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของเมืองไทยบ้านเราค่ะ และที่นี่ที่จังหวัดพะเยาเป็นบ้าน เกิดของพวกเรานะคะ ก็เลยพาทุกคนแน่คุณลุงพายเรือนะคะ เป็นเรือแจวค่ะ เป็นเรือไม้สมัยก่อนนะคะ ซึ่งพวกเราก็อาจจะข้ามฝั่งไปที่เกาะค่ะ เพื่อที่จะไปกราบพระค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมากราบพระเป็นวัดนะคะ
เป็นวัดนะ
เป็นวัดเก่าค่ะ ที่ มีการ
วัดติโลกนาถ
วัดอะไรนะพ่อ
วัดติโลกนาถ
วัดติโลกนาถนะคะ ซึ่ง
วัดติโลกอารามครับ
วัดติโลกนาถ
วัดติโลก
ติโลกอารามหลวงพ่อศิลา
โลกอารามนะคะซึ่งเป็นการค้นพบแล้วก็
กวานพะเยา
มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ผู้คนได้ไป
ห้าร้อยยี่สิบปี
กราบไหว้
อายุห้าร้อยยี่สิบเจ็ดปี
อายุห้าร้อย
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดปีค่ะ เราจะมี <laughs> คนบอกข้อมูลด้วย พอดีมาถึงแล้วก็เป็นเรือที่เราจะมาแล้วก็คุณลุงก็จะกลับบ้านเนาะซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นโชคดีค่ะ ที่ ผู้โดยสารครบค่ะ ก็เลยได้เดินทางมาที่นี่ ซึ่งใครที่มาจังหวัดพะเยานะคะ อย่าพลาดค่ะ มากราบ ที่นี่ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากของจังหวัดพะเยาค่ะ คือกวานพะเยาเนาะที่ฉันบอกไปเมื่อกี้ก็คือเป็น เป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยค่ะ
ทะเลสาบ
เป็นทะเลสาบนะคะทะเลสาบ
เนื้อที่กวานพะเยาหนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบเอ็ดไร่ครับ
กวานพะเยา นั่น
อ๋อ
เท่าไหร่นะคะคุณลุง
หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบเอ็ดไร่
หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่คือพื้นที่น้ำทั้งหมดนะคะ ใครที่ได้มาหรือมาเที่ยว ต้องมานมัสการต้องมากราบต้องมาชมค่ะ รอบๆกวานบรรยากาศดีมาก ตอนนี้ยามเย็นนะคะ ตอนนี้หกโมงเย็นค่ะหกโมงกว่าเนาะ พี่ๆน้องๆคนไทยที่อยู่ที่ Sweden ที่เห็นอยู่
นี่นะภูเขาเนี่ยน้ำไหลจากเยือกเขามาอยู่
ที่ รับชมนะคะขอบคุณมากค่ะที่ที่ชมกันอยู่นะคะสวัสดีค่ะคุณสุรี
หน้าผาเพราะว่าเพราะว่าภูเขานี่นะ เพราะว่าภูเขานี่หลวง
เอ๊สวัสดีค่ะคุณสิรินะคะ
มาจากเยือกเขานี้
คุณตุ๊กตาค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ตั้งชื่อให้อ่ะ
สวัสดีนะคะ
ภูเขาสีสัน
วันนี้เราพามากราบพระค่ะที่กลางแม่น้ำ
น้ำไหลไหลจากเทือกเขาลงมา
ที่กลางทะเลสาบที่กวานพะเยาค่ะ
ลงมาสู่กว้านพะเยานี่หมด
ซึ่งใครที่ได้มาที่เฮ้สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา
ที่ไร่เสื้อพอทำไร่
ใครที่มาที่พะเยานะคะ จะต้องไม่พลาดจุดนี้เลยค่ะ
ไม่มีคนอยู่หรอก
เดี๋ยวเราจะกลับด้านแล้วก็จะถึงที่เกาะแล้วนะคะ
ด้านล่างที่เราเห็นอยู่ด้าน แม่น้ำนี่เรา
<coughs> ขอกลับด้านนิดนึง เป็นวัดกลางน้ำนะคะ
บ้านคนทั้งนั้น ถ้าทางขึ้นไปตรงนู้นก็จะเป็นไร่เป็นเป็นไร่เป็นที่มีเขาทำไร่
เราใกล้จะถึงแล้ว อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบของที่กวานพะเยาค่ะ
มันไม่มีใครอยู่หรอก
นิ่งสงบนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาด้วยนะคะแถวๆนี้
ที่เขาเรียกเราลูกเตี้ยๆมีสวนผักสวนอะไร
พื้นที่กว้างมาก พื้นที่กว้างมาก
ต้นไม้มีสวนลำไยมีอยู่
อืม
แต่สีสีเขา
สวยงามมากนะคะ นี่เป็นบรรยากาศค่ะ ใครที่ได้มาจังหวัดพะเยานะคะ
เหรอ ได้ต้น
ใครที่มีโอกาสได้มาจังหวัดพะเยาพลาดไม่ได้ค่ะ
ที่ของรัฐบาลเขา
สวัสดีคุณ
เขาให้ทำกินเฉยๆสวนผัก
กิ่งการนะคะสวัสดีนะคะ
ทำบ่อบ่อปลาอะไรเขา เนี่ยหมู่บ้านอยู่ที่ต้นไผ่เยอะนี่เนี่ย
สวัสดีคุณกิ่งการ สวัสดีคุณแสงค่ะ
ที่แหลมมันเป็นที่ของกรมประมงเขา
ยายแสงสวัสดีค่ะ
เขาของกรมประมงเขาเขาให้ทำกินเฉยๆทำบ่อปลาทำสวนผัก
สวัสดีคุณสุ ปันนีนะคะ คุณสุพันนีค่ะ
ทำบ่อปลา
ตอนนี้เราพาทุกท่านมาที่กวานพะเยาค่ะ กวานพะเยานะคะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุด
หมู่บ้านที่ต้นไผ่เยอะนี่ ต้นไผ่อยู่
เป็นอันดับสองของประเทศไทยเรานะคะ
นี่เป็นที่สวน
ตอนนี้เราจะมากราบพระค่ะ
เขาทำ
กราบพระกลางน้ำ
บ่อปลา สวนผัก เนี่ยถ้า
เรา
มีคนเข้าอยู่นี่เขาก็ไปอยู่บ้านเขาเลย
พาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่สวนที่ชอบได้ไร่
ทุกท่านมาที่นี่นะคะ
ต้นไผ่เยอะ
นี่เป็นบรรยากาศของการพายเรือค่ะ มีคุณลุงพายเรือเป็นพายเรือแจวนะคะ
บ้าน ถนนรอบรอบ
พายเรือนะคะ
ออกเชียงรายก็ได้
อันนี้สมาชิกลูกเรือของเรา
เออไปรอบๆไปออกเชียงรายนู่นก็ได้
สวัสดีครับ
จะข้ามไป
สวัสดีครับ
ถ้าจะไปเชียงใหม่
พี่พอน้องเฟรส สวัสดีค่ะคุณพ่อด้วยนะ
ถ้าเราจะไปเชียงใหม่ข้าม ที่ชมวิวจุดชมวิวข้ามไปแล้วก็นิดเดียวก็ถึง
ครับผมลูก สวัสดีนะคะใกล้จะถึงที่วัดกลางน้ำแล้วค่ะ
ใจกลางเชียงใหม่
ใครที่มีมาจังหวัดพะเยานะคะ พี่พอยังใส่แมสอยู่
ได้
ใส่หน้ากากอยู่
ถึงเชียงใหม่ผ่านแม่ขจาย
จะต้องอย่าลืม
เขาอยู่นี่
มาที่นี่เนาะ
เชียงใหม่แล้ว
ซึ่งเป็นจุดที่จะต้องพลาดไม่ได้ค่ะใครที่มาจังหวัดพะเยาค่ะ
นี่ ที่เราไปรอบหมู่บ้านนะ รอบหมู่บ้าน
มีปลาส้มด้วยนะคะ ลำยงลำไยลิ้นจี่
เชียงรายก็ได้
ที่จังหวัดพะเยาไม่แพ้จังหวัดอื่นๆค่ะ จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดบ้านเกิดของเราสองคนนะคะ
เราจะเข้าสี่แยกแม่ตำถ้าเราจะไป
ของ ครูจ๋าแล้วก็ครูบีค่ะ
ไปเชียงใหม่นะเข้าที่ทาง
ซึ่งเราก็ได้พาทุกท่านมาที่นี่ที่จังหวัดพะเยาค่ะ
เอรับที่มอพะเยาอ่ะ มันจะผ่านด่านแม่ตำ
เราใกล้จะถึงที่
ขึ้นไป ขึ้นดอยที่
เกาะกลางน้ำแล้วค่ะ
ลูกนี้ เราตัดทางขึ้นไป
ซึ่งเป็นวัดกลางน้ำนะคะ
ข้ามดอยลูกนี้ที่จุดชมวิวนะแป๊บหนึ่งก็
เราพาทุกท่านมากราบพระค่ะ
ข้ามแม่กระจายเชียงใหม่แล้ว
เราพาทุกท่านมากราบพระ จะมีกิจกรรมของการ
จาก จะไปเชียงใหม่
กิจกรรมกีฬาต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นคายักหรือว่าเป็น
ก่อนนี้เราไป
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่พอ
ก่อนนี้เราไปอย่าง
ที่พี่จิวทำมาหรอ
ยาวไปลำปางยาว
อืม
โค้งแบบ
มีกิจกรรมมากมายค่ะที่จังหวัดพะเยานะคะ
อะไรนี่แหละ
นี่เป็นกวานพะเยาค่ะ
ปูนเราแพงเราขึ้นไปอีกอันนี้เขาตัดเขานี่ไปน่ะ
อืม
เออมีทางขึ้นไป
ใครที่มีโอกาสมานะคะ
เขาปูทางยางดีแล้วทีนี้ ก่อนที่เรา
ก็อย่าลืมมานมัสการพระ
ยัง ก็นี้เสร็จแล้วมั้ง
กลางน้ำค่ะ ซึ่งเขาเพิ่งค้นพบแล้วก็ไม่นานนี่เอง แล้วก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ เพื่อให้ผู้คนได้มากราบไหว้ค่ะ
ชั่วโมงละสองร้อยนะสองร้อยสองร้อยนะ
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
สองร้อยนะ
เราพานำบุญมาฝากทุกๆท่านค่ะ
เนี่ย
เราพาทุกท่านมากราบพระนะคะ
ไม่ถึงหรอก
สวัสดีค่ะ คุณดารุณ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ีสวัสดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
มาไหว้วัด ไหว้พระก็รอบไปรอบมา
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
เดี๋ยวก็
ตอนนี้เราพาทุกท่านมาที่กวานพะเยาค่ะ
ร้อย
กวานพะเยาจังหวัดพะเยาเป็น อ่า แอ่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศไทยเรานะคะ ใครที่มีโอกาสมาที่ จังหวัดพะเยาแนะนำเลย จะต้องไม่พลาดนะคะ เรือจะเป็นเรือพายค่ะ ซึ่งคุณลุงก็จะพาเรามาอย่างสงบเนาะ
เรือออกจากซอง เรือหน่อยนะครับเด้อ
อืม
เรือเข้าไม่ได้ครับ
อืม เรือกำลังจะมาถึงแล้ว
เรือเรือออกจากให้ช่องจากซองหน่อยครับเด้อ
อืม <laughs>
เรือเข้าไม่ได้ครับ
ลุงบอก เรือจะเข้าซองแล้วนะครับ
เออเรือจะเข้าซองไม่ได้ครับ
อืม
เออหลบได้ไหม
มีกิจกรรมมากมายด้วยนะคะตอนนี้เรามาถึงวัด
เออถ้าหลบได้เข้าได้ก็ได้ ไม่เป็นไร
ติ วัดติโลกอารามค่ะ
โลกอาราม
ตรงกลางของ
โลกอารามหลวงพ่อศิลา
กวานพะเยาเนาะ
กลางกวานพะเยา
มีการตกน้ำกันเกิดขึ้น <laughs>
ครับ พอจับโทรศัพท์กัน
หนีเรือ อืม นี่เป็นกิจกรรมเนาะ กิจกรรมกีฬาที่หลายคนสามารถที่จะทำได้นะคะ เห็นไหม
เออ
อันนั้น
อยู่ที่กวานพะเยาของเรานี่เอง ที่พี่พอทำแล้วฟิวมันขาดอะลูก
ลองมือนะครับ
มันไม่ work อะผม
มันไม่เ
ผมขี่กับสองคน
เด็กจ๋าระวังมือนะ
ระวังมือนะลูก มาถึงตอนนี้คุณลุงพาเราพายเรือมาที่นี่แล้วค่ะ นี่มีกิจกรรม
อย่าไปดันเรือออกที่จับดึงเรือเข้ามาหาตัวเออนั่น
อืม
ดึงเรือออก
มี
เออได้แล้ว
งั้นก็
กิจกรรม
ดึงก็หล่นลงน้ำอยู่แล้ว
เอ้ย ถึงแล้ว
ดึงเรือเข้าหาตัว ดันเรือออกก็
อืม
ออกเรื่อยๆสิ
อันนี้ผมอยากเขียนนะ
ตอนนี้เราถึงที่วัดติโลกอารามนะคะ ซึ่งเป็น
ได้ไหมครับ
จุดตรงกลางของ
เอา เอาหัวเรือเย็นเย็นไม่หน่อย
กวานพะเยาค่ะ
เออครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวเข้าไปอีกหน่อยนึง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาละเอาละเอาละได้ละ
เออเยอะๆพี่พลอยอย่าเพิ่งกระดุกกระดิก
โอ้ดูไข่ระวังไข่
ว่าไง
พ่อ พ่อนั่งที่ครับจับเยี่ยมไปกระดานที่เรานั่งนี่นะ
รู้ไหมไข่อะไรลูก หอย
ตอนนี้เราพาทุกท่านมากราบพระนะคะเดี๋ยวแม่ขึ้นก่อนนะ
ขึ้นเลย ครับเดี๋ยวเนี่ย
ครับ
พ่อจ๋าแม่ขึ้นก่อนนะ
อ่า เดี๋ยวไม้กระดานที่ที่หนู
โอ้ย
พี่จ๋าน้องเฟรชขึ้นแล้ว
อ่ะ โอ้ประเทศไทยเอ่ย อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่กลางกวานพะเยาค่ะ ซึ่งวัดที่เราพาทุกท่านมากราบวันนี้ก็คือวัดติโลกอารามค่ะ วัดติโลกอาราม เป็นบรรยากาศ พื้นที่กว้างกลางกวานพะเยาค่ะ กลางกวานพะเยานะคะใครที่มีโอกาสมา มากราบพระได้ค่ะมาที่นี่ได้ มีการผูก บวชต้นโพค่ะ ผูกผ้าบวชต้นโพใครที่เคยไม่เคยบวชป่า ไม่เคยไปกิจกรรมบวชป่า ที่นี่มีให้ท่านบวชป่าค่ะบวชต้นโพค่ะ กิจกรรมบวชป่ามักจะทำในพื้นที่ต่างๆเกี่ยวกับการรักษาอนุรักษ์พันธุ์ต้นไม้ในป่านะคะแต่ตรงนี้เราอยู่ที่กลางแม่น้ำค่ะ กลางกวานพะเยานะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะกราบพระนะคะ เราพาทุกท่านมากราบพระด้วยกันค่ะ สาธุเผื่อทุกคนด้วยนะลูก ใครที่ชมอยู่นะคะขอให้ทุกคน มีความสุขค่ะ สงบในจิตใจประสบความสำเร็จในทุกๆส่วนนะคะ นี่คือวัดติโลกอารามที่กวานพะเยาค่ะ ใครที่ชมอยู่ สาธุค่ะพี่ตุ๊กตาค่ะสาธุค่ะ เราพาทุกท่านมากราบพระนะคะ ตอนนี้มีตัวแทนเราสามคนค่ะคุณพ่อและก็ลูกชาย สวัสดีค่ะแม่แต่ กราบพระที่ กลางกวานพะเยานะคะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษากำเมืองนะเจ้า ตอนนี้เรามากราบพระที่กลางกว้านพะเยานะจ๊ะเนาะใครที่มาแอวจังหวัดพะเยาเนาะบัดดีลืมแวะมานะเจ้าเนอะ ก้าเรือคนละห้าสิบบาทเจ้าลุงเปิ่นป้าพายเรือมาชมโดยเฉพาะมาแรงเนาะเจ้าเนาะ ใครที่ได้มาเนาะมากราบพระที่จังหวัดพะเยานะเจ้ากว้านพะเยาเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยของเฮานะเจ้าเนาะ ใครตีมาแอลพะเยานะเจ้าเนาะบัดนี้พลาดนะเจ้ามากราบพระค่ะตีวัดติโลกอารามค่ะ ข้ามวายพายเรือกันมา ซึ่งก็มีกิจกรรมกีฬาหลายๆประเภทเกี่ยวกับทางน้ำตีกว้านพะเยาของตัวนะเจ้าเนาะใครที่ได้มาก็มายื้อมากอยมากราบมานมัสการนะเจ้าเนาะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวค่ะ สาธุเจ้าบรรยากาศสวยมากค่ะ บรรยากาศสวยมากอ้ามาเลยคนพะเยาบัดได้มาแอลนี่บัดได้เนอะ ใครอยู่พะเยามาเนอะเจ้าแม่แต่มาเนอะ เหมาะเจ้านี่ก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเฮ้อปลาละอ่อนมากราบพระค่ะ มากว้านพะเยาเนาะคนพะเยาเจ้า อันนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณที่เป็นเนินดินเนาะ คล้ายๆก็เป็นเกาะอะค่ะ คล้ายๆกับเป็นเกาะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบดีมากเลย เยี่ยมมากเลยใครที่มาพะเยานะคะ อย่าลืมค่ะ วัดติโลกอารามกวานพะเยาเอาตีฆ้องสิลูก เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะใครได้ยินเสียงฆ้องของเพจของเรา ตอนนี้คุณพ่อ <laughs> เอาพี่พอตีน้องเฟรสตีไหมลูกอ้าวตีเป็นสิริมงคลกับทุกๆคนที่ได้ยินหนึ่ง สอง ร่ำรวยเยี่ยมมาพี่พาว อ่าพี่พอตีเผื่อทุกๆคนที่ชมอยู่นะคะ โชคดี มีชัย มีสุขสาธุลูก เนาะใครที่ ได้มาที่จังหวัดพะเยานะคะ มาเลยแนะนำเลยนะคะ ข้ามกวานข้ามเรือมาที่วัด แห่งนี้ค่ะซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะคะประมาณห้าร้อยกว่าปีแล้วเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยพอดี เป็นคนจังหวัดพะเยาก็เลยพาทุกๆท่านมาชมแล้วก็พาเด็กๆมาด้วย เนาะพี่น้องที่อยู่ทาง Sweden นะคะใครที่ได้มาเที่ยวที่พะเยากลับมาบ้านเราช่วงนี้ช่วงปิดเทอมมาได้เลย พาเด็กๆลูกๆหลานๆมานะคะมาถึงกวานพะเยาเนาะ สวัสดีคุณสุวรรณีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณ สรานุชนะคะสรานุชขอโทษนะคะถ้าเกิดว่า <laughs> พูดชื่อผิดเนาะ สวยมากค่ะ สวยมากบริเวณนี้ เป็นวัดเก่าเนาะ เป็นวัดเก่าค่ะ ที่มีการค้นพบแล้วก็ มีการบูรณปฏิสังขรณ์ให้ทุกคนได้มากราบไหว้ค่ะ ให้ทุกคนได้มากราบไหว้อ๋อมีมิ้นด้วย มีมีรังมิ้ม พี่เผา มีรังมิ้มอยู่ข้างบนเหรอ เออหางมิ้นลูก
บนพุ่นน่ะ
เออรังมิ้มหางมิ้นลูก อืม เขาก็จะดูแลเขา อ่าอันนี้เป็นภาพตอนอดีตที่มีการ ที่มีการอ่า บูรณะนะคะมีพิธีต่างๆมากมายมีรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติของการ บูรณปฏิสังขรณ์ สถานที่แห่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นกลางกวานพะเยานะคะชื่อว่าวัดติโลกอารามค่ะใครที่ได้มามีโอกาสมา อย่าลืมนะคะ โอเคพาทุกคนมาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแล้วก็ความสุขในชีวิตแล้ว หากเจอจุดสำคัญสำคัญหรือว่าจุดเด่นๆหรือว่าจุดที่อยากจะพาทุกท่านมาเที่ยวก็จะพามากราบพระไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับลูก สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อยู่บ้านพี่เอี่ยวแล้วก็กินของเราก่อนแล้วก็ไปเจอเขาแป๊บนึง